จะมาจำไก่คนดู
จะมาทำข้าวผัดค่ะ
จะมาจำข้าวผัด
อ่าใส่น้ำมันหน่อยนึงค่ะ เย้นิดนึง อ๋อ
คนเนี่ย
คนค่ะ
เชฟออกแบบ
ต้องคนไหม
คนค่ะ
คนนิดหนึ่ง
คนนิดหน่อยถ้าเสร็จแล้วใส่นี่ ใส่ ใส่น้ำมันค่ะ
สับปะรด สับปะรด
ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ
ใส่นี่ไข่ดาวลงไปเลย
ใส่ ใส่ใส่ใส่ไป เทลงไปหมดเลยค่ะ แป้ง
คนไหม คนเลย
ค่อยๆคน
ข้าวผัดไข่เหรอครับ ว้าว
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ข้าวจัง แข็งเกินนะ
ข้าวแข็งเกินตอนไหนข้าวแข็งเกิน
ข้าวแช่ตู้เย็นเดี๋ยวมันก็อ่อนค่ะ
อืม
อย่ากระพุ้งแค่นะ
ว้าว
ร้อนมือแล้วตอนเนี้ย
ใส่ไข่ค่ะใส่ข้าวค่ะ ใส่ข้าวเทหมดเลยค่ะค่อยๆเทเก่งมากค่ะ ค่อยๆคนนะ นี่ค่ะ
อร่อยไหมวันนี้เนี่ย
อร่อยสิคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ
มีมีมีน้ำตาลเยอะไหมอ่ะ
เนาะ
เยอะไหมคะ
เยอะอะไรคะ มาใส่อะไรคะ ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็คนค่ะ ใส่ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ใส่ผงนัวนิดหน่อยค่ะ โอเคเก่งมากค่ะ ก็เช็ดมือเช็ดแบบเพื่อน
เว้ย
ไม่ใส่ไม่เป็นไรค่ะมันไม่ใช่
ทำไมเหรอ
ไม่ไม่ได้ไหม้ค่ะไม่เป็นไร
ทำไมมันคืออะไร มันคืออะไร
รอยกระทะเฉยๆค่ะ
เพราะว่าเราทำเยอะเกินไป
ไม่ไม่ได้ทำเกินไป อ่ะตามค่ะ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลค่ะ โอเคก็จะขึ้น
จะเค็มไหมล่ะ เค็มไหมแบบ
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
นี่มันหายแล้ว
ขอแม่ยินเดี๋ยว
ทำไม
ขอแม่ช่วยนะคะ
ตัดตัดด้านนี้กันเลย
ต้องทำ ใช่เดี๋ยวแม่ทำให้มันข้าวมันแตกๆก่อนเพราะว่าข้าวเรามัน แตก มันตรง
นี่ ดีกับปรุงไก่สี ทำไมไม่เอาข้าวหนูอ่ะ
ข้าวคุณ อุ้ย อุ้ย อ่าเดี๋ยวก็รอรอให้มันเซ็ตตัวรอให้ข้าวมันเซ็ตตัวแป๊บนึง
ทำคนเดียว
แล้วคนๆค่อยๆคน ไม่ใช่คนไปเรื่อยๆค่ะลูก
หนูจะจับจับ เพื่อให้มัน
อร่อยไหม
ทำดีๆทำดีๆ เป็นไง
ยัมมี่ไหม ยัมมี่ไหมยกมือขึ้นหน่อย
อร่อยไหมคะ ข้าวอร่อยแล้ว โอเคยัง
เชฟกระทะเหล็กบ่เนี่ย
โอเคยังคะ
เชฟอะไรเชฟออกแบบ
ยัง
ใส่ใส่น้ำตาลอีกไหมหรือว่าพอแล้ว
ใส่น้ำตาลอีก
ทำได้นิดนึง
ใส่น้ำตาลอีก
นิดนึงเหรอ
อืม โอเค
นี่
อ่ะคนค่ะทีนี้
อ๋อคนค่ะทีนี้
อื
อ่า
ม หน้าตาหน้าตาข้าวผัดเป็นไงบ้าง
ไม่อร่อย
โอ้ยเหลืองเลย เชฟอะไรเนี่ย เชฟออกแบบ พ่อกินด้วยได้ไหมเนี่ย ทำไมอ่ะ
อ่ะจับอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งใส่ผักก่อน
จับผักลงไป จับผักลงไปเลยหนูจับเลยเลยค่ะหนูจับเลยเอามือจับถูกต้องค่ะโรยถูกต้องว้าวเก่งมากเลยค่ะ โอเค คนทีนี้
ทำไมทำไมของหนูต้องใส่
หนูต้องฝึกกินผักแล้วค่ะ จะได้เก่ง
เดี๋ยวให้แม่วนแทนน่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ผักเอามาก็เลยใส่มือ
ๆโอ้นิดนิดเดียวค่ะเพราะมันร้อนตรงนี้ก็ร้อนนิดเดียวลองจับดูมันจะเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นอันตรายแม่ดูอยู่ ใช่ใช่ไหมคะแม่ดูอยู่เห็นไหมจับลองจับดูมันไม่เป็นอันตรายนั่นเห็นไหมคะต้องต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยถูกต้องไหมคะ
ตรงนี้นะ
ใช่ทีนี้เราก็ปิด
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ทีนี้เราก็ปิด ปิดแล้วก็ปิดถอดปลั๊กให้หน่อยค่ะ
ฉันถอดปลั๊กเอง
ไม่ได้ต้องถอดให้ต้องให้ผู้ปกผู้ใหญ่ถอดปลั๊กอ่ะตักใส่ค่ะ
ครับบอกเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองถอดปลั๊กให้นะครับ
ต้องผู้ปกครอง
ใช่ให้ผู้ปกครองดูด้วยถ้าเด็กๆจะทำ
มือนึงจับตรงนี้ค่ะ มือนึงจับไว้เพราะถอดปลั๊กแล้วไม่เป็นไร
อืม
ได้ไหมคะ เดี๋ยวแม่ช่วย
เอานี้ใส่แม่นี้ได้ไหม
อ่ะโอเคพอ
ไหนดูดิดูดิ
อันนี้ให้แม่กิน
ว้าวข้าว
น้องออกแบบค่ะ
ไม่น่ากินเลย
ผัด
น่ากินไหมคะ
น่ากินเลย
ไม่น่ากินเลย
อ้าวทำไมไม่น่ากินล่ะ
กินผัก
อืม
ต้องหัดต้องฝึกกินผักค่ะลูก
ไหนดูดิพูดอย่างนี้น่ากินไหม
ไม่น่ากิน
ทำไม
มันไม่ผัก
ต้องฝึกกินผักค่ะ ต้องฝึกกินผัก
<laughs> ไม่ได้ อันนี้ไว้นึ่งค่ะ เดี๋ยวเราวันหน้าเราเรามานึ่งปลานึ่งไก่เนาะ
ไม่อยากนึ่งปลาอีก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเราซื้อปลามาก่อนเดี๋ยวนึ่งให้
อยากนึ่งอยากนึ่งอยากนึ่งปลาทอง
เดี๋ยวนึ่งฟักทองได้ได้เดี๋ยวซื้อฟักทองมาให้
เดี๋ยวมาม่าซื้อฟักทองมานึ่ง
เออโอเค
ต้องฝึกกินผักค่ะลูกสาว
หนูไม่อยากกินปลาเลย
ไม่เอ้ยทำแล้วก็ต้องกิน
แม่เป็นนางยักษ์นะ แม่เป็นนางยักษ์นะ
ต้องฝึกกินผัก
นิดเดียวมันมีนิดเดียวไม่เป็นไรลูก
ต้องฝึกกินผักค่ะผักนิดเดียววันนั้นหนูก็กินผัก
อืม อืม
ไม่กินผักไม่ได้ค่ะอ่ะโอเคอ่ะ
นะถ้าไม่กินผักจะไม่สบายนะ เด็กๆต้องฝึกกินผักกินผักแล้วก็จะได้เข้าห้องน้ำจะได้อะไรนะ
ใกล้ๆอื้อไม่ออก
จะได้กินผักแล้วต้องอื้อออกสิถ้าไม่กินผักจะอื้อไม่ออกใช่ไหมบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อืม
กินแข่งกันเหรอ
แม่
ใช่เก่งมากค่ะ
ครับ งั้นฝากติดตามช่องน้องอะไรนะ
ต้องเอาออกอาหารใจ
มองหน้าด้วยมองกล้องด้วย
มาก็มองกล้องด้วยสิ ช่องน้องออกแบบ ช่องน้องน้อง Tharika Story ด้วยนะคะ
ตั้งนานแต่แต่สตอรี่ไม่กินผัก
<laughs> ทำไมต้องไม่กินผัก
ต้องกินผักค่ะ
กินผักครับอาหารหน้ามาสิ หันหน้ามาก่อนนิดนึง ชิวๆ
มากินเร็วๆต้องกินผักค่ะไม่กินไม่ได้
อ๋อ ไปกินผัก เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย